มีคนเคยบอกไว้ว่าเวลาแห่งความสุข มักจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมว่าก็คงจะคล้ายๆกับชีวิตในมหาวิทยาลัย ที่น้อยคนนักจะมีโอกาสได้เข้ามาดื่มด่ำความสุขอันรวดเร็วนี้ หากมนุษย์เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต มหาวิทยาลัยคงจะเปรียบเช่นกับสายพานที่นำไปสู่ชีวิต เมื่อคำว่านักศึกษา ไม่ใช่แค่คำนำหน้า และคำว่ามหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่สถานที่ หากแต่มันมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ก็แล้วแต่คุณจะให้ความหมายกับมันอย่างไร
อย่าเร็ว อย่าช้า ขอแค่ให้เธอ ค่อยๆใช้เวลา เหนื่อยกาย สุขใจ อย่าใช้ชีวิตแค่ผ่านไป และยิ้มให้วันที่ผ่านมา จะพบว่ามันมีค่า
เวลาสี่ปีในมหาวิทยาลัย จะว่าเร็วก็เร็ว จะว่าช้าก็ช้านะครับ ทั้งเรื่องเรียน เรื่องกิจกรรม แบ่งเวลาให้ถูก เพราะว่าเร็วไปก็ไม่ดี ช้าไปก็ไม่ดีนักเช่นกัน ผมว่าทุกคนจะต้องค้นพบจุดกึ่งกลาง ขอให้ทุกคนโชคดีกับโอกาสที่ได้รับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยครับ
อย่าเร็ว อย่าช้า ขอแค่ให้เธอ ค่อยๆใช้เวลา เหนื่อยกาย สุขใจ อย่าใช้ชีวิตแค่ผ่านไป และยิ้มในวันที่ผ่านมา จะพบว่ามันมีค่า
สวัสดีค่ะ พี่อันนะคะ เป็นรองปอรุ่นนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่นะคะมาแสดงความยินดีกับน้องๆ ซึ่งก็มาถึงวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นวันที่หลายคนตั้งตารอคอยก็คือพิธีปลดป้ายฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะก็เป็นพิธีนะคะที่ทำให้เรานะคะได้รู้ว่าเราเนี่ยผ่านกิจกรรมมาจนถึงจนสิ้นสุดแล้วนะคะ ก็
มีคนเคยบอกไว้ว่า
พี่ขอยินดีกับน้องๆนะคะแล้วก็
พลังแห่งความสุข
เดี๋ยวเรานะคะก็จะเป็นปีสองแล้วเนาะก็ขอให้น้องๆสู้ๆนะคะ
มักจะ
ครับพี่คณินนะครับรองปอรุ่นนะครับ
ผมว่าก็คงจะคล้ายๆกัน
รหัส หกสิบ นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับที่
น้อย ที่จะมีโอกาสได้
วันนี้นะครับจะได้ทำการปลดป้ายฟ้าแล้วนะครับสำหรับป้ายฟ้านะครับ
ดื่มด่ำความสุข
ถึงเราจะปลดวันนี้เนาะวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะครับน้องก็จะ
อาจ เกิดมาเพื่อชีวิต
ยังไม่คิดถึงว่าเราผ่านอะไรมาบ้างนะครับแต่พี่คิดว่า
มหาวิทยาลัยไม่ใช่เพียง สถาน
มันต้องมีสักวันหนึ่งครับ
ที่เรา
ที่น้องเก็บของอยู่ แล้วน้องไปเจอป้ายฟ้าของน้องเข้าครับ
เมื่อคำว่านักศึกษา
แล้วน้องครับจะกลับมาคิดถึงวันวานที่เราเคยทำกิจกรรมตอนใส่ป้ายฟ้า
ไม่ใช่แค่ และคำว่ามหาวิทยาลัย
มันต้องมีสักวันครับที่เราคิดถึงวันนั้นครับ
ไม่ใช่แค่สถานที่
ครับ สวัสดีน้องหกหนึ่งทุกคนนะครับ พี่บอมนะครับ ประธานชั้นปีรหัสหกสิบนะครับ
หากแต่มันมีความหมายที่แตกต่าง
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง หกหนึ่ง ทุกคนนะครับ ที่มาจนถึงวันนี้เนาะวันที่น้องได้ปลดป้ายฟ้านะครับ
ก็แล้วแต่คุณจะให้ความหมายกับมันอย่างไร
สุดท้ายนี้นะครับ อย่างที่พี่เคยบอกน้องไปเนาะว่าการเรียนในชีวิตมหาวิทยาลัยเนาะ มัน ไม่มีหรอกนะครับว่าใครเก่งกว่าใครเนาะไม่มีใครที่จะดีกว่าใครนะครับ ไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกนะครับ ที่จะดีใจเนาะที่ได้ A ในขณะที่เพื่อนข้างๆติด F นะครับ ไม่มีเพื่อนคนไหนดีใจนะครับ ในวันรับปริญญาเนาะในขณะที่เพื่อนเรียนไม่จบนะครับ คนที่เก่งที่สุดนะครับ ไม่ใช่คนที่พยายามทำตัวเองให้เก่งเนาะแต่คือคนที่สามารถแบ่งปันความเก่งของตนเองให้กับคนอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้น้องนะครับ แบ่งปันสิ่งต่างๆของตนเองนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้น้องรักกันเนาะพี่หกสิบรักน้องแค่ไหนนะครับดูแลน้องแค่ไหนนะครับ
แต่สิ่ง ต่าง
ขอให้น้องรักกันเอง ดูแลกัน
จะว่าเร็วก็เร็วแต่ว่าช้าก็ช้านะครับ
รักน้องของน้องดูแลน้องของน้องนะครับ ให้ดีกว่าที่พี่ทำนะครับ
ทั้งเรื่องเรียน เรื่องกิจกรรม
ก็สุดท้ายนี้ก็สู้ๆกับการเป็นพี่ปีสองนะครับพี่หกสิบเนาะจะอยู่เคียงข้างแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องหกหนึ่ง
แบ่งเวลาให้ถูก เพราะว่าเร็วไปก็ไม่ดี ช้าไปก็ไม่ดีนักเช่น ผมว่าทุกคนจะต้องค้นพบจุดกึ่งกลาง
ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีกับโอกาสที่ได้รับ
สวัสดีค่ะน้องหกหนึ่งทุกคนพวกพี่เป็นตัวแทนของพี่สตาฟเชียร์ทุกคนนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
ก่อนอื่นพี่ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคน ที่น้องสามารถผ่านบททดสอบของน้องปีหนึ่งมาได้ ซึ่งน้องก็ได้ผ่านกิจกรรม มีทั้งกิจกรรมที่น้องชอบ และกิจกรรมที่น้องไม่ชอบ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา น้องๆก็ได้ประสบการณ์มากมายนะคะ
อ่าแล้วต่อไปเนาะน้องก็จะเป็นพี่หกหนึ่งของน้องหกสองน้องก็จะมีน้องของน้องเข้ามาพี่ก็อยากให้น้องเนี่ยนำประสบการณ์ที่น้องได้รับไปใช้ดูแลน้องของน้องเนาะก็ไม่ว่ายังไงหกหนึ่งก็ยังเป็นน้องหกหนึ่งของพี่หกศูนย์นะคะแล้วก็อีกอย่างที่พี่อยากฝากบอกก็คือรักน้องของน้องให้มากๆด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่แกพี่แกงนะคะ ประธานเพื่อนจิตศูนย์แปดค่ะ
ครับพี่ชื่อไทม์นะครับ เป็นรองประธานเพลินจิตศูนย์แปดนะครับ เอ้าพี่แก๊งเห็น location แปลกๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
โอ้ย นะคะ ตอนนี้นะคะเรารายงานสดนะคะอยู่ที่จังหวัดเลยนั่นเองนะครับ
อุ้ย
เป็นสถานที่ที่แปลกใหม่มากเลยนะคะวันนี้
ครับ เราไปไหนมาครับเนี่ย
เออ เรานะคะไปงานกระดานดำสัมพันธ์ครั้งที่สิบห้านะคะที่จังหวัดมหาสารคามมาค่ะ
ครับ โอ้ สนุกมากนะฮะ
สนุกมากเลยนะคะ
น้องๆที่ไปมาก็คงจะรู้นะฮะว่าความสนุกมันขนาดไหนนะครับ
เออ
เอ้าแล้ววันนี้เรามาถ่ายคลิปอะไรครับเนี่ยพี่แก๊ง
โอ้ก็ มันก็ใกล้แล้วนะคะผมว่า
ฮะ
น้องๆเนี่ย อีกแป๊บเดียวก็จะแบบ หมดความเป็นเฟรชชี่แล้วอย่างเงี้ย
เอ้า
เพราะว่าเราเนี่ยค่ะอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์เนี่ย
ครับ
เวลาเนี่ยเกือบหนึ่งปีแล้วนะคะ คือแบบว่า
อืม
น้องๆน่าจะได้ผ่านอะไรมากันเยอะนะคะ
ครับ
ได้ผ่านประสบการณ์ มิตรภาพหรือว่า เพื่อนและได้รู้จักพี่อย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ครับ
ก็อีกไม่นานนะคะน้องๆก็จะหมดความเป็นเฟรชชี่แล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นพี่ปีสองแล้ว พี่ก็อยากให้น้องๆนะคะ เก็บเอาความทรงจำมิตรภาพที่เราได้นะคะในตอนปีหนึ่งนะคะ
ครับ สำหรับพี่นะครับ พี่ก็ อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับ ว่าเป็นพี่ปีสองมันอาจจะเหนื่อยกว่าการเป็นปีหนึ่งนิดนึงนะครับ ก็พี่ก็อยากฝากไว้ว่าอยากให้น้องๆเนี่ยอดทนแล้วก็ตั้งใจทำเพื่อน้องนะครับ และพี่อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งดูถูกความอดทนของตัวเองนะครับ ถ้าอยากทำอะไรก็ทำไปให้สุดนะครับผมก็พี่ขอฝากไว้ว่า พี่ก็ยังเป็นพี่ปีสองของน้องปีหนึ่ง
อืม เสมอ
เสมอนะครับ
ค่ะ
มีอะไรก็เข้ามาปรึกษาพี่ได้ตลอดนะครับ พี่ยังคอยอยู่ข้างหลังน้องๆให้คอยให้คำปรึกษาน้องได้เสมอครับผม
ค่ะแล้วอีกอย่างนะคะคำตอบที่น้องอาจจะ อยาก รู้ตอนที่เราเข้ามาแรกๆเรามีแต่คำถามต่างๆว่า
อ่า
อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เพราะอะไรตอนนี้พี่เขาพี่คิดว่าน้องน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่น้องต้องการถามนะคะ
ครับ ครับ ก็งั้นพี่ก็ขอ ลาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ
เจอกันค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ พวกพี่ปกครองรหัสหกสิบนะครับ วันนี้พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องนักศึกษารหัสหกสิบเอ็ดที่ได้ทำการปลดป้ายฟ้านะครับ มีสิ่งหนึ่งที่พวกพี่อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องที่ดี และไม่ดีที่พวกพี่เคยทำให้ พี่ขอให้น้องนำไปปรับปรุงแก้ไข และนำไปดูแลน้องหกสองต่อไปนะครับ พวกพี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
บนเส้นทางความฝันอันยิ่งใหญ่ แม้ยาวไกลทุกยากบนขวากหนาม แม้ล้มลงจงอย่าหยุดพยายาม
ให้ปลายทางที่งดงามเป็นแรงใจ
อุปสรรคอันตรายย่างกายเข้า
เพียงใจเรามั่นคงไม่สิ้นหวัง
แม้ปัญหาถาโถมสุดแรงยั้ง
หกหนึ่งยังมีหกศูนย์เฝ้าห่วงใย
ศึกษาขอมือหน่อย
ศึกษา รักทุกคนเลย